การท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย การนำเทคโนโลยี Big Data มาใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยว จึงถือเป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ด้วยเหตุนี้ สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ องค์การมหาชน หรือ บี ดี ไอ จึงพัฒนาแพลตฟอร์มที่รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวอย่างครอบคลุม ภายใต้ชื่อโครงการ Travel Link ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงและพัฒนาบริการด้านข้อมูล และสนับสนุนให้เกิดการใช้ประโยชน์ของข้อมูล ในการขยายขีดความสามารถการแข่งขันในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศ พลิกโฉมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วย Big Data เรียนรู้เทคนิคการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อวิเคราะห์และพัฒนาการท่องเที่ยว เจาะลึกพฤติกรรมนักท่องเที่ยว เพื่อออกแบบนโยบายและวางแผนการตลาดที่เหมาะสม ร่วมเป็นหนึ่งในฟันเฟืองพลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในประเทศไทย ให้มีความก้าวหน้าและแข่งขันได้ในระดับสากล พบกันในงาน การอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้ประโยชน์จากข้อมูลด้านการท่องเที่ยวสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะจัดขึ้น สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมคอร์ทยาร์ด แมริออทภูเก็ตทาวน์ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเลอเมริเดียนเขาหลักรีสอร์ทแอนด์สปา ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเรเนซองส์เกาะสมุยรีสอร์ทแอนด์สปา สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช